เรื่อง ปัณณทายกะเถระ อปทาน เมื่อจิตเลื่อมใสแล้ว แม้ถวายใบไม้ก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ สมัยหนึ่ง ท่านพระปัณณทายกะเถระ ได้กล่าวประวัติของท่านในอดีตชาติ ดังนี้ว่า เราเป็นผู้นุ่งผ้าเปลือกไม้ มีใบไม้ที่ไม่มีรสเค็มเป็นอาหาร และสำรวมในศีลทั้งหลาย อาศัยอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์ เมื่อถึงเวลาอาหารเช้า พระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ เสด็จมาหาเรา เราเลื่อมใส ได้ถวายอาหารนั้นแด่พระพุทธเจ้า ด้วยมือทั้งสองของตน ในกัปที่ 94 จากกัปนี้ไป เราได้ถวายใบไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายใบไม้ ในกัปที่ 27 นับจากกัปนี้ไป เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่ายทัตถิยะ สมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทา4 วิโมกข์8 และอภิญญา6 เราได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แหละ ทราบว่า ท่านพระปัณณทายกะเถระ ได้ภาษิตคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉะนี้